นะคะว่าในลำดับต่อไปนะคะเราจะมาร่วมฟังวิสัยทัศน์ที่แตกต่างไม่เหมือนใครนะคะกับการมองการไกลในธุรกิจให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนนะคะขอเชิญทุกท่านพบกับท่านดร.สมชาย หัชลีลหาประธานกรรมการบริหารบริษัทจอยแอนด์คอยคอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะ
ครับก็เป็นช่วงสุดท้ายนะครับก่อนจับรางวัลนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมก็ได้มีโอกาสมา พูดคุยหรือได้มาบอกอะไรท่านว่าวันนี้การพัฒนาแล้วก็ สิ่งที่เราจะทำอะไรไปข้างหน้านั้นเป็นอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับก็มีหลายท่านนะครับก็อาจจะมีโอกาสได้เห็น แล้วก็ได้เข้าใจถึงแนวทางความสำเร็จนะครับแต่ความสำเร็จเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนคาดหวังแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการเพราะว่าโลกของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยวันนี้ท่านจะเห็นว่าการแข่งขันเนี่ยก็เกิดขึ้นมากในสังคมโดยเฉพาะเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในกระแสเศรษฐกิจโลกเนี่ยที่เกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้เร็วมากนะครับฉะนั้นการแข่งขันของคนในสังคมก็ไม่ได้ว่าจะง่าย ในขณะที่เราคาดหวังเนี่ยไอ้ความคาดหวังเราเนี่ยก็ ไม่สามารถจะทำให้ทุกคนเนี่ย ไปสู่ฝันที่เป็นจริงได้ และด้วยเหตุนี้แหละครับที่จอยคอยเกิดขึ้นก็เพราะว่าทุกคนมีฝันมีหวังแล้วก็มีความตั้งใจอยากจะไปสู่ความสำเร็จ และความคาดหวังนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยฟังมาโดยตลอด 15 ปีวันนี้เนี่ยนะครับ เก็บสะสมประสบการณ์จากการที่ผู้คนพูดให้ผมฟังทุกวันทุกวันเนี่ย มันก็เป็นแรงบันดาลใจเหมือนกันแล้วก็แรงบันดาลใจที่ผมได้คิดว่าอะไรล่ะ จะทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยประสบความสำเร็จได้เพราะว่าทุกคนตั้งใจไปสู่ฝันที่เป็นจริงเหมือนดังเช่นงานวันนี้ที่เราใช้คำว่า Rising to the Dream เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น อะไรล่ะครับที่ทำให้คนไปสู่ฝันที่เป็นจริง จากปัญหาจุดเริ่มต้น ที่เอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็กลายเป็น J&C ที่หลายคนอาจจะนึกว่าเอ๊ะแล้วมันคืออะไรล่ะ ก็อยากจะบอกท่านครับว่าจากจุดที่เป็นปัญหาแล้วก็เอาสภาพปัญหาเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วก็ตกผลึกจนเข้าใจว่า คำว่าธุรกิจเครือข่าย ถ้าเราจะบอกว่าเราจะเป็นเจ้าของเครือข่าย แล้วเราเป็นเจ้าของเครือข่ายอะไรล่ะถ้าวันนี้โลกของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยระบบมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนเพราะขายตรงไม่ได้เป็นแบบเดิมๆทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าขายอย่างอื่นก็ไม่ได้เป็นแบบเดิมๆจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ช่องทางหรือว่าการค้าเปลี่ยนไปบางอาชีพหมดไปเหตุผลเพราะมันถูกตัดตอน บางวิธีการล้าสมัยเพราะมันสู้นวัตกรรมทางเทคโนโลยีไม่ได้ และนี่ครับจุดกำเนิดที่ J&C ที่ผมอยากจะบอกว่าในหนึ่งที่ผมอยากจะบอกท่านว่าไอ้สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจเนี่ย มองไปมองมาเราก็เกิดไอเดียว่า J&C หรือ Job and Career ก็พูดง่ายๆว่า Job ที่แปลว่างาน Career ที่แปลว่าอาชีพ เอาสองสิ่งมารวมกันแล้วก็เลยเกิดเป็นมิติใหม่ที่เป็นเอาขายตรง บวกกับค้าปลีกค้าส่ง รวมกับระบบแฟรนไชส์ก็มาเป็นขายตรง และขายตรงวันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วครับเป็นขายตรงที่เป็นแบบใหม่ที่เอาทุกอย่างมารวมกันถ้าฟังไปฟังมาเผินๆก็เหมือนกับขายตรงที่สอดคล้องกับการตลาดยุค 4.0 ยังไงก็อย่างนั้น ที่พูดอย่างนี้เพื่อให้ท่านเห็นภาพว่า โลกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดขึ้น แต่อะไรจะเป็นความคาดหวังที่ท่านในฐานะเข้ามาใช้ระบบจอยคอยที่เป็นเครือข่ายเนี่ยท่านจะได้ประโยชน์อะไรจากเครือข่ายถ้าเรากำลังจะคิดเป็นเจ้าของเครือข่าย ที่นี่ครับเป็นเครือข่ายยกกำลังสาม เหตุผลเพราะว่า เรากำลังสร้างเครือข่ายลูกค้า ที่มีการบริโภคสู่เครือข่ายสินค้า จากการเอาสินค้ามาเป็นการบริโภคสร้างเครือข่ายร้านค้า ใช้ประโยชน์จากเครือข่ายผู้คน ก็รวมกันมาเป็นเครือข่ายยกกำลังสาม ที่ผมมั่นใจแล้วก็เป็นความภูมิใจเพราะความหลากหลายของสินค้านี่แหละ แต่อะไรล่ะจะเป็นการกระจาย เป็นการนำไปสู่วิธีการที่ทำให้ได้ประโยชน์ร่วมกัน หลักคิดนี้ผมก็เอาไปทำวิจัยแล้วก็ค้นพบว่าคนที่เข้ามาในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยถ้าเขาจะสำเร็จ เขาต้องเข้าใจ concept นี้ก่อน เข้าใจความเป็นเจ้าของ ที่ผมพูดอยู่ในหลังว่าสิ่งที่คนค้นพบแล้วผมค้นพบแล้วมามีความมั่นใจมากเลยว่าสิ่งเหล่านี้แหละจะทำให้ท่านไปสู่ฝันที่เป็นจริง ตรงนี้อยากให้ท่านเข้าใจคำว่า Networkship ความเป็นเจ้าของเครือข่าย การได้เข้ามาครอบครองความเป็นเจ้าของเครือข่ายเครือข่ายของคนที่เป็นผู้บริโภคเครือข่ายของคนที่เป็นเจ้าของร้านค้าที่เอาของไปขาย ผ่าน iMart ผ่าน M-Shop หรือผ่านช่องทางแบบออนไลน์แบบ e-commerce ไม่ว่าจะเป็น M-commerce หรือช่องทางที่เป็นการขายแบบโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเนี่ยเราก็ออกแบบเครื่องมือที่เอาทุกอย่างมาผสมผสานกันเป็น tool ที่ทำให้ท่านเนี่ยเข้าถึงระบบ แล้วก็จะไปช่องไหนก็ได้ ช่องไหนก็ได้หมายความว่าซื้อผ่านมือถือไปรับของที่ร้านค้าไปรับของผ่านระบบต่างๆที่จอยคอยได้สร้างระบบเสมือนหนึ่งเราเป็น Service Provider เอาเป็นว่า Supply Chain เนี่ยเราทำทั้งระบบ การที่เราสร้างระบบที่ทำให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์เนี่ยจากช่องทางต่างๆที่เป็น Omni Channel เนี่ย เรากำลังจะบอกว่าคนที่เข้ามา Engage ก็คือเข้ามาจะเป็นเจ้าของเครือข่ายเนี่ยท่านสามารถพัฒนาตัวเองจากการเป็นผู้บริโภคเข้ามาเป็นนักขาย เข้ามาเป็นคนที่สร้างองค์กร แล้วก็พัฒนาตัวเอง ขึ้นมาเป็น leader แต่จะเป็น leader ได้ท่านก็ต้องเก่งในการที่จะเทรนเนอร์ในการ train คนอื่นเพื่อให้ท่านสามารถมีความเข้าใจแล้วก็เก่งในการขยายงาน ไอ้ตรงนี้แหละครับ ผมตกผลึกแล้วก็บรรลุ โดยหลักคิดว่าอะไรล่ะจะเป็นเครื่องมือที่จะโพวายก็คือให้ท่านเอาไปแข่งขัน ด้วยกลยุทธ์นี้แหละครับที่เราตอบโจทย์ได้ว่าวันนี้คำว่าเครือข่ายที่ยั่งยืน มันตอบโจทย์ครับแล้วก็ผมได้ทดลองวิธีการนี้ผ่านมา 3-4 ปีคนพบว่าคนที่ใช้ระบบแล้วเอาไปใช้ได้เนี่ยสำเร็จได้จริง แล้วสำเร็จอย่างมั่นคงเพราะมีรายได้แบบต่อเนื่อง แน่นอนครับว่าคนในธุรกิจเครือข่าย คงไม่ได้รวยทุกคน แต่จะทำยังไงให้คนที่อยู่ข้างบนที่เข้ามาแล้วเป็น leader เนี่ยสำเร็จได้แบบยั่งยืน หรือเราจะพูดกันง่ายๆว่าเวลาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยจะมีรายได้แบบ passive income ไอ้ตรงนี้แหละครับที่มัน เป็นจุดที่ทำให้ผมสร้างแรงบันดาลใจให้ผมแล้วก็ทำให้ผมฉุกคิดแล้วคิดอยู่ทุกวันว่าอะไรล่ะจะทำให้คนไปสู่ความเป็น leader อย่างมีความมั่นใจภาคภูมิใจในอาชีพของตน ในงานวันนี้ท่านจะเห็นว่า คนที่มารับตำแหน่ง หลายคนที่คัดขึ้นมาพูดเนี่ยไม่ได้เป็นคนเก่งมาก่อน หลายคนบอกโอ้ยไม่ใช่มืออาชีพหรอกเขาก็ฝึกมาทั้งนั้นแหละ เขาไม่ได้เก่งที่สุด เพราะวันนี้งานภูมิภาคก็บอกแล้วว่าคนที่สำเร็จเนี่ย เริ่มต้นสำเร็จ ถ้าเริ่มต้นสำเร็จทำได้แค่นี้ ขอให้มีความกล้า ทำได้ก็ถือว่าดีแล้ว คนเรา สิ่งที่มันยากที่สุด และไม่มีทางสำเร็จเลย เป็นด่านแรกที่คนมักจะมองข้าม แต่มันเป็นจุดเปลี่ยนของท่าน จุดนั้นคือการเริ่มต้นครับ เพราะไม่มีมนุษย์ใดที่สำเร็จโดยไม่เริ่มต้น แต่ท่านจะเริ่มต้นด้วยวิธีไหนล่ะ เริ่มต้นโดยการที่จะเข้าเป็นเจ้าของเครือข่ายแต่ไม่รู้อะไรเรื่องของเครือข่าย ผมได้นิยามไว้ว่าความสำเร็จที่นี่ มีองค์3องค์ประกอบ องค์ประกอบที่1คือตัวท่านท่านต้องเริ่มต้นท่านต้องตัดสินใจพร้อมจะเป็นคนสำเร็จ แต่การที่เราจะเป็นคนสำเร็จเราต้องเรียนรู้แต่ละขั้นตอนเพื่อไปสู่ความเป็น leader คือคนสำเร็จ ผมจึงบอกว่านิยามความสำเร็จมี3ปัจจัย ปัจจัยที่1คือตัวท่าน เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าคนหลายคนเข้ามาเนี่ย เขาเริ่มต้นแล้วเขาก็สำเร็จแล้วก็มารับตำแหน่งในวันนี้บนเวทีอันทรงเกียรตินี้ แล้วคนที่มาเป็นผู้พูด เป็นคนแชร์ประสบการณ์ก็เป็นหนึ่งในคนที่เริ่มต้นจากคนที่ไม่เก่งไม่รู้อะไรเลยจะเห็นว่าบางคนเนี่ย เราคัดขึ้นมาพูด การศึกษาก็ไม่รู้ก็ฝึกเอาทั้งนั้นเนี่ยพูดผิดพูดถูกไม่เป็นไรพูดไปเถอะ ขอให้พูดแล้วคนเข้าใจแล้วกัน ถ้าวันนี้งานพูดของคนที่พูด4คนเป็น guest speaker อาจจะไม่โดนใจแต่อย่างน้อยจะมีสักคำสองคำหรือประโยคสองประโยคที่ไปเปลี่ยนวิธีคิดและทำให้ท่านเกิดแรงบันดาลใจ มันก็คุ้มแล้ว เพราะการเปลี่ยนคนไม่ใช่เรื่องยากแต่มันยาก ถ้าท่านไม่คิดจะเปลี่ยน เมื่อไหร่ที่ไม่คิดจะเปลี่ยนก็เรียกว่าปิดหูปิดตามันก็ไม่เปลี่ยนโลกจะเปลี่ยนเพราะเราตั้งใจจะเปลี่ยนฝันจะเป็นจริงเพราะเราใฝ่ฟ้าฝันแล้วเราก็เริ่มต้นที่จะเดินไปสู่ฝัน ผมจึงพูดว่าเป้าหมายมีแต่กลับไปคิดก่อนครับว่าไอ้เริ่มต้นเนี่ยจะทำไงให้ไปสู่เป้าหมาย นั้นก็ต้องมีคิดแบบมีกระบวนทัศน์ไม่ได้คิดแบบสเปะสปะที่นี่ครับเราคิดอย่างเป็นระบบ มีกระบวนทัศน์ชัดเจน ว่าจะอะไรที่จะทำให้ท่านไปสู่ฝันที่เป็นจริง อย่างที่งานที่ท่านเห็นเขียนอยู่เนี่ยนะไม่ได้มาเขียนมาโดยลอยๆมีเหตุและมีผล ทุกท่านครับวันนี้สิ่งที่เราค้นพบ แพลตฟอร์มนี้หรือที่บอกว่าชานชาลานี้จะทำให้คนสำเร็จได้ เป็นที่รวมของผู้คน เป็นที่รวมของ demand ความต้องการหลากหลายบางคนต้องการบริโภคบางคนต้องการเป็นเจ้าของร้านค้า บางคนต้องการเอาของมาขายท่านจะเห็นว่าซัพพลายเออร์เอาของมาขายก็เป็นเจ้าของร้านค้าเป็นเจ้าของสินค้าบางคนต้องการเอาระบบมาร่วม บางคนเป็นเจ้าของโรงแรมก็เอาโรงแรมมาผูกกับผม บางคนเป็นคลินิกก็เอาคลินิกมาผูกเขาเรียกว่าเป็น partner บางคนบอกอยากจะเป็นเจ้าของเครือข่ายเป็น Networkship Owner วันนี้ก็เป็นแล้วครับเพราะว่าเขาสามารถ engage คือเข้าครอบครองแล้วได้ใช้ประโยชน์จากระบบ และแน่นอนครับระบบที่ว่านี้ก็ทำให้เขาสำเร็จ แล้วเราก็มีกติกามีกลยุทธ์ที่จะขับเคลื่อนคนที่จะไปสู่ฝันที่เป็นจริงเนี่ยค่อยๆเป็นขั้นเป็นตอนไม่ใช่ว่าทำแล้ว แล้วก็ไม่มีกลยุทธ์ เราเข้าใจคนครับผมอยู่กับคนมาเยอะ แล้วผมเรียนรู้คนครับเข้าใจว่าท่านต้องการอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราค้นพบว่าอะไรล่ะ ถ้าจะทำให้ท่านสำเร็จ ไม่ใช่แค่ท่านอย่างเดียวองค์ประกอบคือตัวท่านละใช่ แต่เครื่องมือก็เป็นองค์ประกอบที่สอง ถ้าองค์ประกอบของเครื่องมือดี แน่นอนครับ ทีมมันก็ดี ทีมไม่ดี เพราะท่านไม่เก่งใช้เครื่องมือไม่เป็น แล้วก็ทีมไม่แข็งแรง มันก็มีสามองค์ประกอบแต่อะไรจะทำให้ทีมท่านแข็งแกร่ง ผมก็ลงไปทำครับ โดยการไปจุดคนข้างล่าง แพลตฟอร์มนี้เป็นที่รวมของความต้องการ demand หลากหลายจะสมประโยชน์ของ demand ให้มันเกิดการเกื้อกูลที่ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ถ้าพูดง่ายๆก็เป็นระบบ interdependent ที่ทำให้ได้ต่างคนต่างได้ประโยชน์ ผัดกันได้ ผัดกันอาจจะบางคนรอบางคนถึงเวลาก็ได้มันก็ผัดกันสลับกันไปสลับกันมาแต่สรุปแล้วองค์รวม win-win ครับได้กันหมด อะไรล่ะจะทำให้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเครื่องมือที่ออกแบบเนี่ยมัน level up มันยกคนขึ้นมันยกระดับคนให้คนไปสู่เป้าหมายที่เป็นจริง ฝันที่ทำให้ทุกคน คิด แล้วก็ไปสู่ฝันที่เป็นจริงได้เพราะฉะนั้น rising up เนี่ยมันไม่ได้ว่าอยู่ๆเราแค่คิดนะ มันต้องทำเพราะฉะนั้นอย่ากลัวครับคำว่าเริ่มต้นที่นี่ไม่ได้ยากเลย ไม่ได้ยากเพราะผมมองคนข้างล่าง The bottom of pyramid ข้างล่างเนี่ยที่ผมมองเพราะผมมองเป็นโอกาสของคนอะไรคือโอกาสที่จะทำให้ท่าน level up ขึ้นยกระดับขึ้น ไปสู่ความว่าเป็น leader ได้เนี่ยโอ้ผมค้นพบและปัจจัยเยอะแยะมากมายที่ค้นพบเนี่ยก็แปลงมาสู่เป็นหลักสูตรสอนคน สอนจนกระทั่งผมสามารถสร้างระบบเป็นหลักสูตรในระดับปริญญาโท ซึ่งตอนนี้ก็สอนอยู่นะครับเริ่มสตาร์ทแล้วปีแรกที่ม.ศรีปทุมนะครับหลักสูตร1ปีสำหรับคนที่อยากจะเรียนถ้าเรียนแล้วเพื่อปรับคุณวุฒิได้ป.โท ถ้าวันนี้ขายตรงมีป.โทได้ ต่อไปสังคมก็ยอมรับผมกำลังทำให้รัฐบาลนี้ยอมรับว่าขายตรงคืออาชีพ ไม่ใช่ขายตรงที่มันแค่คนบอกว่าขายตรงโอ้พูดว่ากลัวขายตรง วันนี้ไม่ต้องกลัวครับ ทำไมไม่ต้องกลัวก็ผมยังไม่กลัวเลยผมยังกล้าเลยแล้วผมมั่นใจเพราะไม่กล้าผมไม่ลงทุนเป็นพันล้านหรอก จริงไหมครับ ใครอยู่หาดใหญ่มั่งขอดูมือหน่อยสิ หาดใหญ่นะ หาดใหญ่เมื่อ รอบที่แล้วไปผมบอกว่าหลังจากห้างเสร็จนะครับ ขอย้อนดูรูปหาดใหญ่นี้สินะครับหาดใหญ่เนี่ยรอบที่แล้วผมไปเนี่ยนะครับ ผมก็มีประกาศไปแล้วว่า จะมีการเปิด แล้วก็มีคนอบรม ซ้าย หนึ่งขวาหนึ่งใครที่ส่งยอดไปที่หาดใหญ่ก็มีเงินกองทุนให้เท่าไหร่นะ500,000เอาไปแบ่งกัน อย่างรอบนี้เนี่ยซ้าย3ขวา3ให้กองทุน15วันแรกเนี่ย1 ล้านเนี่ย ได้มาร้อยเท่าไหร่เอง120ถึงไหม ไม่ถึง110กว่าคนเอง110กว่าคนเอาเงิน1 ล้านไปแบ่งคนเนี่ยเกือบหมื่นไหม ประมาณหมื่นแถมไปอบรมอย่างดีกินหรูอยู่สบายอีก เหลืออีก10กว่าวันเนี่ยสำหรับซ้าย3ขวา3อีกกองหนึ่งอีกเท่าไหร่1 ล้าน แล้วยังมีกองซ้าย1ขวา1อีก500,000 500,000นี่ตอนนี้ถ้าหักซ้าย3ขวา3ไปนี่ซ้าย1ขวา1เหลือกี่คนเองครับ ดูบ้างไหม เนี่ยไม่ค่อยสนใจครับ ความสำเร็จที่จับต้องได้ เวลาเราฝันใหญ่อะ ดูขั้นบันไดด้วยว่าไอ้ขั้นที่เราจะเดินไปสู่ฝันที่เป็นจริงเนี่ยเราทำทีละขั้นผมบอกทำทีละเรื่องเรื่องเล็กๆก่อนใครที่ทำซ้ายสามขวาสามไม่ได้ทำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งก่อนค่อยๆไปทีละขั้นทีละขั้นเดี๋ยวทำซ้ายสามขวาสามทุกเดือนมันก็จะไปสู่ฝันที่เป็นจริงท่านก็จะขึ้นตำแหน่ง ขึ้นตำแหน่งได้ท่านก็จะเป็นผู้นำได้ผมเนี่ยพยายามทำให้คนไม่สำเร็จเป็นคนสำเร็จฝึกอบรมคนมาเป็นปีนี้ปีที่4สอนมา24ครั้งคนหลายพันคนสอนเอง2วัน สอนไปสอนมาก็ค้นพบว่าคนที่ตั้งใจเนี่ยก็สำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมเพราะเข้าใจระบบ วันนี้อาชีพอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ใช่อาชีพที่ใครๆก็ทำได้ ต่อไปขายตรงจะทำสำเร็จต้องเรียน ไม่ใช่บอกใครๆก็ทำได้อาชีพที่คนไม่ทำไม่ใช่ต่อไปจะทำอาชีพขายตรงต้องเป็นมืออาชีพต้องไปเรียนจบ นั่นต้องคิดอย่างนั้น งั้นหลักสูตรที่ผมกำลังสร้างเป็นมาตรฐานเนี่ยทั้งป.โท แล้วก็นี่มหาลัยม.กรุงเทพผมก็เปิดโอกาสคนที่ไม่ได้จบปริญญาตรีนะ สามารถเรียนหลักสูตร non-degree ได้ certificate จากมหาลัยม.กรุงเทพ กับของเบฟสันที่อเมริการ่วมกับสมาคมนี่ก็จะมีหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งปลายปีนี้ สอน2เดือนเอาแบบหลักสูตรระยะสั้นเร่งรัดเอาแบบรวยเร็วเพราะคนไทยเราใจร้อน นะนี่ก็มีหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่ง นะ ต่อไปจะส่งลูกเรียนเนี่ยถ้าบอกขายตรงคืออาชีพ ธุรกิจเครือข่ายเป็นมรดกตกทอด ไม่ต้องส่งลูกหลานไปเรียนวิชาอื่นไปเรียนขายตรงเพราะจบมาเขาก็สานอาชีพท่านต่อ มันถึงจะได้เงิน จริงไม่จริงครับ แล้วจะช้าอยู่ใหญ่กับอาชีพนี้ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับวันนี้ขายตรงไม่ใช่เรื่องเล็กๆไม่ใช่เรื่องเล่นๆมันคืออาชีพที่สามารถสร้างฝันได้แต่คนจะไปสู่ฝันได้เนี่ยมันต้องใช้ความรู้ความสามารถความพยายาม แต่ผมการันตีครับถ้าท่านใช้เวลากับมันช้าหรือเร็วในที่สุดสำเร็จสำเร็จแล้วสำเร็จเลยเพราะที่นี่เรามีเครื่องมือที่ส่งให้คนไปสำเร็จแบบยั่งยืนพิสูจน์ได้ยังไง ก็ท่าน ดูนะฮะวันนี้ผมใส่เสื้อสีนี้เนี่ยก็เป็นเสื้อสามารถ ไหนๆขอคนที่ใส่เสื้อสีเดียวกับผมสามารถขึ้นมาโชว์ตัวข้างหลังผมหน่อยสิ นะโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยนะเชิญหน่อย วันนี้เครือข่ายสินค้านับหมื่นรายการต้องบอกวันนี้เรามี 30,000 SKU ก็คือ 30,000 กว่ารายการของสินค้า อยู่ในห้าง ต้องบอกว่าเราจะพูดว่าห้างจริงๆเราก็ฝันใหญ่ไว้ก่อนยังไม่ได้เป็นห้างหรอกแต่มันจะค่อยเป็น มันยังเป็นแค่ซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่แต่ผมกำลังเติมเต็มต่อจิ๊กซอว์โดยเอาสินค้าเข้าไปทำให้มันเป็นห้างเพิ่มขึ้น เจ้าของเซ็นทรัลครั้งแรกเขาก็ไม่ได้มีห้างเขาก็มีค่าร้านหนังสือเล็กๆวันนี้คนที่เปิดไอมาร์ทกับผมวันแรกเขาก็ไม่ได้เป็นเจ้าของร้านที่ใหญ่เขาก็เริ่มจากเอาบ้านมาเป็นร้านค้า ขอย้อนดูรูปห้างหน่อยสิครับ นะครับหลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าห้างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ผมมีเจตนาแล้วก็มีเป้าที่ใหญ่ฝันที่ใหญ่เหมือนกัน ผมพยายามสร้างเครื่องมือหากลยุทธ์สารพัด เพื่อให้คนที่สำเร็จสำเร็จแล้วสำเร็จเลย ต้องบอกว่านี่คือ brand ambassador เพราะเมื่อไหร่ที่ขึ้นมาเลเวลนี้ยกระดับขึ้นมาเนี่ยเขาก็สำเร็จแบบมี passive income passive income ความหมายคืออะไร มีรายได้โดยไม่ต้องทำอะไรก็ได้เงิน ทำไมถึงได้เงินล่ะก็เครื่องมือมันทำงานไง เครื่องมือไม่ว่าจะเป็น M Shop iMart บัตรเครดิต แผนต่างๆกลยุทธ์ต่างๆโปรโมชั่นต่างๆระบบฝึกอบรมต่างๆสารพัดที่เราจะออกเครื่องมือไป ล้วนแล้วแต่เป็นกลไกที่ขับเคลื่อนที่ทำให้คนข้างล่างทำงาน ในโลกนี้เราจะต้องขายแต่เราจะขายอะไร ถ้าสิ่งที่ขายไม่ได้เติมเต็มความต้องการผู้บริโภคแต่ที่นี่เรามี 30,000 กว่ารายการยังไงคนก็ไม่ปฏิเสธ แต่เมื่อคนไม่ปฏิเสธจะมีเครื่องมือกระตุ้นอย่างไรให้ผู้บริโภคยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นเจ้าของร้านค้าก็เป็นไอมาร์ทแล้วก็ไปเปิดเป็นช็อปใหญ่ๆก็เป็นเจ้าของเขาเรียกว่า engage ถ้าทุกคนเปิดร้านเปิดสาขาเป็นของตัวเองต้นทุนต่ำ มีเครื่องมือช่วย ขายส่งได้เพราะเอาต้นทุนต่ำไปขายของเนี่ยครับห้างหน้าตาอย่างนี้นะครับแต่วันนี้ไม่ใช่มีแค่ห้างเดียวนี่คือสาขาหาดใหญ่ เราจะทำการเปิด ฤกษ์ดีมีชัยวันที่9เดือนหน้าตุลาคม นะครับ ทำไมต้อง9ผมก็เป็นสินแสเองเพราะมันขึ้น8ค่ำ เดือน9ถ้าเดือนสากลก็เดือน10เดือน11นู่นต่อกันไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ารวมแล้ว9ก็9หน้าอยู่แล้วนะฮะเอาเป็นว่าวันอาทิตย์ที่9ใครอยู่หาดใหญ่ก็ไปเจอกันแล้วผมประกาศไปแล้วว่าใครทำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง ก็ ลุ้นทำรางวัลซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งถึง วันที่9เดือนหน้าใครส่งยอดหาดใหญ่500,000ถ้าได้5คนก็ไปแบ่งคนละ5คนละแสน คิดง่ายๆนะแต่ผมเชื่อไม่ได้5คนหรอกอาจจะได้50คนก็ไปแบ่งคนละหมื่นหรือมากกว่านั้นถูกไหมครับ มันก็มีโอกาสได้นะครับวันนี้ผมพยายาม level up คือยกระดับคนข้างล่าง เพราะถ้าข้างล่างทำงาน ขออนุญาตนะครับคนที่อยู่ข้างบนเป็นเจ้าของเครือข่ายไม่ต้องทำอะไรได้เงินไหมครับ เพราะข้างล่างทำงานนี่ก็เป็นบทพิสูจน์ไงประกาศเดือนหนึ่งทุกคนทำได้ ได้เสื้อสามารถแล้วเดี๋ยวมีอีกครับจะแจกเข็มอีกนะเข็มที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยติดหน้าอกเนี่ย นะฮะ เขาเรียกว่าเข็ม ที่เป็นสดุดีความสามารถคนที่มีศักยภาพมีความสามารถมีรายได้อย่างต่อเนื่อง ก็ให้อีก แต่วันนี้เนี่ยครับเขาบอกว่าแหมเมื่อกี้มีคนกระซิบบอกว่าแหมงานวันนี้ คนมาเยอะแยะน่าจะให้อะไรรางวัลผมก็ไม่รู้จะให้อะไรดีก็เอาเป็นว่ามันก็แจกอยู่เยอะแยะแล้ว แต่กันนั้นเลยโบนัสให้เงินอีกล้านหนึ่งถึงวันถึงสิ้นเดือนดีไปไง จะให้อะไรดี เอาล้านหนึ่งไปแจกกับใครดีจะแจกคนทั้งหอก็คงได้ไม่กี่บาทหรอก เอางี้ละกันในหอวันนี้ถ้าตั้งแต่วันนี้ ชวนไปถึงสิ้นเดือน ถ้าใครชวน ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคน ก็เอาล้านหนึ่งไปแบ่งกัน ดีไม่ดี ดีไม่ดี ใครทำได้ยกมือหน่อยสิ โอ้ส่วนใหญ่เลยนะครับ ถ้าทุกคนทำได้ ท่านก็ถือว่าท่านเริ่มต้นตัดสินใจเริ่มต้นที่จะเป็นคนสำเร็จ เพราะเมื่อไหร่ที่ตัดสินใจเป็นคนสำเร็จ เมื่อนั้นครับ ฝันจะเป็นจริง ไม่มีอะไรช้าครับทุกท่านครับย้อนไป15ปีแล้ว บริษัทนี้เริ่มต้นก็ไม่มีอะไรเลย แล้ววันนี้เราก็สานฝันค่อยๆทำทีละเรื่องผมพูดอยู่ทุกปีทุกปีบอกว่า กินทีละคำทำทีละเรื่องเราก็ต่อจิ๊กซอว์มาเรื่อยต่อจนกระทั่งสินค้ามี 30,000 กว่ารายการมีเทคโนโลยีออนไลน์มีสาขามีระบบเราห้างแห่งนี้เนี่ย ไม่ใช่ปีนี้มีที่นี่ที่เดียวนะ สิ้นปีนี้จะเสร็จทั้งขอนแก่นทั้งพิษณุโลก แล้วก็มีแผนจะต่ออีกเพราะว่าซื้อที่ไปแล้ว20จังหวัด ก็ทำไปเรื่อยๆต่อไปท่านก็เป็นเจ้าของเครือข่าย เป็นเจ้าของห้าง แล้วก็ไปขายที่ไหนก็ได้บนโลกใหญ่ใบนี้เพราะใช้ระบบออนไลน์ ท่านคีย์ออเดอร์ขายที่ไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้นี่ครับการตลาดยุค 4.0 ทำอะไรก็ได้ที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ กับใครก็ได้ จริงไหมครับ
จากวันนั้นฉันเดินทางมาไกล สุดไกลด้วยดวงจิตมั่นคง แล้วก็ถึงวันนี้วันที่ยืดอกทรนง ได้ครองคว้าดาวดังฝัน นาทีนี้ลืมสิ้นความเหนื่อยอ่อน รุ่มร้อนก็เย็นรื่นลงพลัน ภูมิใจในจุดนี้เหลือที่เอ่ยคำจำนั้น สุขสันต์ฉันได้ชมชื่นดาวหากวันนั้นฉันยอมพ่ายแพ้ ท้อแท้ต่อหนทางอันเหยียดยาวคงไม่มี วันนี้ในดวงดาวคงเหน็บหนาวเศร้าอยู่เดียวดายณวันนี้ในดวงดาวยิ่งใหญ่ สุขใส สวยเพลิดเจิดประกาย ฉันพร้อมด้วยศักดิ์ศรี พร้อมที่ก้าวเดินไปไกล ต่อไปฉันจะไม่หยุดยั้ง ก้าวไปพร้อมความยิ่งใหญ่ กับจอยแอนด์คอย